แพรค่ะหรือว่าแพรคิทเช่นนะคะ โอ้ยตายแล้ว แพรคิทเช่นเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ขายขนมค่ะเหมือนเรามีแรงบันดาลใจว่าอยากแบบทำขนมที่อร่อยเหมือนทำให้เพื่อนหรือว่าคนสนิทคนในครอบครัวทานเราก็จะใช้วัตถุดิบที่พรีเมียมแล้วก็จะเป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเองที่ไม่มีที่อื่น อ่าวันนี้เนี่ยเมนูที่จะทำเนี่ยนะคะเป็น Caramelized pineapple crumble กับไอศครีมวานิลา Crumble เนี่ยส่วนประกอบเขาน้อยมากแล้วก็เด็กก็ทำได้ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเผื่อดูเมนูนี้แล้วเอาไปกลับไปทำกันเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจได้นะ อ๋อเรามีเคล็ดลับในการทำน้ำตาลไหม้นะคะจริงๆเราต้องการน้ำตาลที่ไหม้เป็นสีน้ำน้ำตาลเข้มมันถึงจะมีความขมมันก็จะไม่หวาน เราก็เลยมีทิปส์ว่าพอเขาไหม้เสร็จเราใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะหยุดการไหม้ พอหยุดการไหม้เราค่อยเติมน้ำตาลเพิ่มเพื่อให้เขาหวาน ขนมของแพรคิทเช่นทุกตัวค่ะเราจะเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมแล้วก็ให้เหมาะสมกับเมนูนั้นอย่าง crumble อะค่ะส่วนประกอบที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นเนยอันนี้ก็จะใช้เนย Lurpak ของเดนมาร์กกันอีกอันหนึ่งก็น้ำตาลน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลเม็ดเล็กมันก็จะทำให้ crumble เนี่ยกรุบกรอบเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะมันก็วัตถุดิบคุณภาพสำคัญกับขนมมากๆเลย